ฮอร์เกมาร์ติน แชมป์โลก MotoGP เตรียมเจรจาเพื่อยกเลิกสัญญากับอาพริเลีย หลังจบฤดูกาล 2025 เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรง ออโต้สปอร์ตรายงานว่าสถานการณ์ของมาร์ตินและอาพริเลียเดินทางมาถึงทางตัน หลังในสัญญาระบุว่าถ้าหากรถแข่งไม่สามารถทำให้เจ้าตัวมีลุ้นในกลุ่มหน้าของ MotoGP หลังผ่านเฟรนช์กรังด์ปรีซ์ก็จะเป็นการเปิดทางให้แชมป์โลกชาวสเปนิชสามารถยกเลิกสัญญากับทีมได้ ก่อนหน้านี้มาร์ตินมีอาการบาดเจ็บอย่างหนักตลอดช่วงปรีซีซั่นจนพลาด 3 สนามแรก ประกอบด้วย PT กรังด์ปรีซ์ออฟไทยแลนด์ แกรนด์เพรมิโอ อาร์เจนตินา และเรดบูลกรังด์ปรีซ์ออฟเดอะอเมริกา ก่อนจะกลับมาลงแข่งที่กาตาร์อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวกลับบาดเจ็บซ้ำจนกระดูกซี่โครงหัก 11 ซี่ และมีภาวะปอดรั่ว จึงทำให้ไม่สามารถลงสนามเพื่อสร้างผลงาน ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่านักแข่งวัย 27 ปี มีการประชุมหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว และฝั่งอาพริเลียก็เตรียมเดินหน้าดำเนินคดีทางกฎหมาย เช่นกัน หากมาร์ตินยกเลิกสัญญาในปี 2026 ล่าสุดคาดว่ามาร์ตินได้ยืดการพิจารณาออกไปจนถึงวันที่ 12-14 กันยายน ในรายการซานมาริโนกรังด์ปรีซ์สำหรับการเจรจากับอาพริเลีย ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport